นะครับ วันนี้ก็ คันคอ <coughs> เลยเดินทางมาหาคุณหมออีกครั้งนี่ครับนี่ก็วันนี้ก็เนี่ย นี่ก็คือเดิน เริ่มตอนนี้จะเริ่มวิ่งได้แล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ที่นี่เลยนะครับ มาที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ ชีวิตชีวา กายภาพบำบัดอำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมาขออนุญาตคุณหมอนะครับรีวิวสถานที่นะครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ นะครับในข่าวบ้านนอกก็ นี่ครับก็เริ่มจะ เริ่มวิ่งได้แล้วนะครับ ก็คือเข้าเดือนที่5นะครับตอนนี้คือจะเริ่มออกกำลังกายแล้วก็ วิ่งเหยาะๆแล้วก็ออกกำลังกายเบาๆได้แล้วนะครับ นี่ก็คืออันนี้เดินเดินไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วนะครับ นะครับ ก็จะ หากจะมาปากช่องก็เข้ามาทางถนนสายหนองกระจะนะครับ แล้วก็มาถึงทางเข้า มูลนิธิสว่างดาวดึงส์ก็เข้ามาก็จะเห็นนะครับ ก็จะเห็นจะเป็น ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่คาเฟ่นะครับ จะเป็น สถานกายภาพบำบัด นะครับชีวิตชีวานะครับ ที่นี่ก็จะนะครับจะดูแลนะครับ ผู้ป่วยกายภาพบำบัดได้ทุกชนิดครับ นะครับสำหรับท่านที่เป็นเส้นเลือดสมองแตกนะครับก็นะครับอย่าท้อนะครับดูในข่าววันนอกจากที่ พิการนะครับไปครึ่งตัวตอนนี้ก็คือ นะครับตอนนี้เข้าเดือนที่ 5 ก็จะเริ่มทำงานได้แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับให้กำลังใจแล้วก็ นะครับผมแนะนำให้มาที่นี่นะครับชีวิตชีวากายภาพบำบัดตำบลปากช่อง อำเภอ